สวัสดีครับ สวัสดี FC แล้วก็ลูกค้าแล้วก็ท่านผู้ชมนะครับผมทุกท่านนะครับผม ก็ ไม่เจอกันไปประมาณ น่าจะเป็นอาทิตย์นะครับ ก็กลับมา วันนี้จะมา รีวิวมีดแคมป์นะผมมีดแคมป์มีดเล็กๆสำหรับพกพา เข้าป่านะผมใช้ทำกับข้าว แล่เนื้ออะไรประมาณนี้นะผมเนาะเป็นมีดแคมป์ไปดูกันครับผมว่าจะมีกี่แบบไปครับผม ครับผมวันนี้ก็มีมา5แบบนะครับผม5แบบ ก็เป็นมีด ที่ลูกค้า สั่งไว้ค่อนข้างจะ รูปทรง ต่างกันนะครับผม ตามความชอบแต่ละท่านนะครับผม ก็คือ ราคาเดี๋ยวผมจะบอกราคาเลยนะครับผมราคา ครับผมก็ ทุกเล่มนี้นะผม5เล่มเนี้ย ราคาอยู่ที่400 บาทนะผม ก็สั่งทำได้นะผมแต่ว่าคิวตอนนี้ค่อนข้างจะยาวนะผมก็สำหรับท่านที่รีบใช้ก็ต้องขออภัยนะผมเนาะ คิวค่อนข้างจะยาวนิดนึง ก็เป็นด้ามสวม ก็ ทุกเล่ม จะตอกหมุด1ตัวนะผม ตอกหมุด1ตัว มองไม่ค่อยเห็นนะครับผม นี่เห็นไหม จะเป็นลางๆเป็นวงกลมตรงนี้นะครับผมเนี่ยตรงหัวผมหัวแม่มือผมเนี่ย หมุดสเตนเลสนะครับผม1ตัว เห็นไหม ตัวนี้ค่อนข้างจะชัดหน่อย ด้ามก็เป็นด้ามไม้ประดู่ครับผม ก็ทำเป็นด้ามไม้ประดู่ ทุกชุดนะผมแต่ว่าบางชุดก็จะติดกระพี้เยอะบางชุดก็จะอาจจะ ติดแก่นเยอะนะครับผม อย่างเช่นชุดนี้ติดกระพี้แต่เป็นไม้ประดู่ลาย ก็คือสภาพนี่คือยังไม่ได้เคลือบแลกเกอร์นะผมคือ ล็อตใหม่เนี่ยผมจะเคลือบ เฉพาะด้ามนะผมตัวใบมีดเนี่ยเราจะใช้ วัสลีนนะผมตามคำแนะนำของลูกค้านะผม แล้วก็ผู้ที่ใช้งาน ตามคำแนะนำนะผม ก็ ลูกค้าแล้วก็ FC นะผมก็แนะนำเข้ามา ว่าใช้วัสลีนนะผมวัสลีน จะช่วย กันสนิมได้ นะผมก็ลอง ทำดู
ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงทดลอง
ครับผมก็ช่วงอยู่ในช่วงทดลอง ถ้ามันกันสนิมได้ นะประมาณหนึ่งเราก็จะ ใช้วัสลีนนะผมแทนเพราะว่า หนึ่งเลยก็คือว่า เวลาถึงมือผู้ใช้นะผมเนาะ เราจะได้ไม่ต้องไปรับคมใหม่แบบล้างคมไม่ต้องไปล้างแลกเกอร์ออกนะผม แค่รับคมเล็กๆน้อยๆก็ใช้งานได้เลยเพราะว่าปกติแล้ว ผมจะรับคมพร้อมใช้งาน ให้ไว้แล้วนะผม คือไว้ แต่ว่าไม่ถึงขนาด ปาดกระดาษนะครับผมเนาะ ก็อย่างที่ผมบอกแหละว่า มีด ไว้ใช้งานนะผมไม่ได้เอาไปไว้ปาดกระดาษเนาะอาจจะปาดกระดาษไม่เข้าแต่ต้องรับถ้าอยากให้ปาดกระดาษได้ก็ต้องรับคมเพิ่มเติมนะผม มา
ได้แต่ไม่ชด
ก็มาดู เล่มแรกกันแล้วครับผม ตัวนี้ ก็จะเป็น ขัดครึ่งใบนะผม นี่คือยังไม่ได้สภาพยังไม่พร้อมส่งนะครับผม เพิ่งขัดล้าง ผิวไฟออกเฉยๆนะผม เล่มที่หนึ่งผ่านไป แต่ละทรงนะครับผมจะไม่เหมือนกัน แล้วแต่ความชอบ นี่นะครับผม แล้วก็เล่มจิ๋วๆด้ามก็คือว่า จะไม่ให้มันยาวเกินไปนะผมสำหรับมีดแคมเล็กๆอย่างเงี้ย ก็จะให้พอดีมือ คือมือผมค่อนข้างจะใหญ่นะครับผม มือค่อนข้างจะใหญ่ก็อาจจะ ดูด้ามอาจจะใหญ่ไปนิดนึง ถ้าลูกค้า จับไม่ถนัดนะผมลูกค้าจับไม่ถนัดก็แนะนำให้ ขัดแต่งได้นะผม แต่แต่งได้บริเวณท้ายๆนะผมช่วงติดกันตรงเนี้ยแต่งไม่ได้นะผมเพราะว่ามันจะทะลุนะผมเนาะเพราะว่า ตัวคอมีดตรงเนี้ย เราจะเจาะ ตรงด้ามนะผมมันอาจจะบางครับบริเวณตรงนี้ถ้าเราแต่งเข้าไปลึกอาจจะทะลุได้นะผม ถ้าตรงท้ายๆอย่างเงี้ยแต่งได้นะครับผม จะแต่งให้มันโค้งเข้าไปก็ พอแต่งได้ ก็ ช่วงหลังๆช่วงนี้นะผมไม่ค่อยได้ลงคลิปนะผมเพราะว่า เร่งงานตัวนี้งานเยอะมากเลยนะผมเนาะ ก็ยังเหลืองานที่ยังทำไม่เสร็จอีกประมาณ หลายเล่มหลายเล่มเดี๋ยวผมจะพาไปดู ครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ชุดนี้ก็จะเป็นรอ เจาะเข้าด้ามนะผม เป็นด้ามประกบนะผม ก็ชุดนี้ก็จะเป็น รอขัด ก็จะเป็นรอขัด แต่งผิวเหล็กนะผมเนาะให้มีความละเอียด แล้วก็เคลือบวัสลีน ก็มีเจ้าของหมดทุกเล่มนะครับผม ก็ทำหลายวันนะผมทำหลายวันกว่าจะได้ มีด ขนาดนี้เนาะ นี่ครับผม ครับผมเดี๋ยวจะหาว่าช่างไม่ทำงานเนาะ <laughs> หายไปหลายวันเดี๋ยว FC จะหาว่าช่างไม่ทำงาน <laughs> ก็จะอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะครับผม ก็สำหรับท่านที่สั่งไว้ เกินนัดนะผมเกิน เวลากำหนดนัด ก็ถ้า ยังไงก็ แชทมาในไลน์นะผมสอบถามได้นะผมเนาะ ท่านที่ยังไม่ได้ก็ต้องขออภัยนะผมขออภัยเพราะว่าเราก็ ทำความสุดทำ สุดความสามารถแล้วครับผมมันไม่ทันจริงๆ มันไม่ทันครับผมต้องขออภัย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายครับผมก็ พาท่านผู้ชมนะผมมาดู มีดแคมป์ นี่นะครับ เป็นแบบให้ท่านผู้ชมเลือกนะผมเพื่อท่านผู้ชม เพื่อ FC ต้องการมองหามีดแคมป์นะผมเพื่อ ไว้ใช้ ตามแบบนี้เลยนะผม แบบที่1ที่2ที่3ที่4ที่5นะผมเนาะ จะไล่เรียงลำดับแบบที่1ที่2 3 4 5หรือถ้าท่านใดอยาก เปลี่ยนแปลงทรงนะผมก็สามารถ สอบถามมาได้ครับผม ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมเนาะต้องขอขอบพระคุณนะครับผมลูกค้าแล้วก็ FC นะผมที่มาเป็นกำลังใจนะผม แล้วก็ ฝากแนะนำนะผมแนะนำ ก็สิ่งไหนที่ทำ อาจจะดูไม่สวยหรือว่ายังไงก็แนะนำได้นะผมแนะนำได้ แล้วก็ฝากติดตามผลงานด้วยนะผม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะผม เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมขอบคุณครับ
พ่อครับ